ไม่ได้ก็เดินเอาหน่อยไม่เป็นไรหรอก
ครับมามาตั้งแต่เมื่อใดครับนี่ สิบเจ็ด ไปจักมือแล้วนี่ ตรวจตรวจเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ผลเป็นลบ อ่าผลเป็นลบก็ยังอยู่อีกกี่วันนี่ โอเคอีกห้าวันเนาะ เอาสู้ๆไปญี่ปุ่นเป็นงานยังครับ
ไม่ได้ไปงานไปทำไปงานศพ
อ๋อโอเคโอเคไปหาญาติซื้อกลับมา อ๋ออ๋อ โรงเรียนนาทมนะครับ เราจะไปเยี่ยม เคสที่กลับมาจากสมุทรสาครนะครับ รพสนาทมนะครับเมื่อสักครู่นี้วิ่งตามคณะนะครับที่จะไป เยี่ยมคน ที่เดินทางมาจาก สมุทรสาครนะครับ เนื่องจากว่าไปงาน ศพญาติมาจากสมุทรสาครสามคนนะครับทางคณะก็ไป เยี่ยมนะครับ ซึ่งกลับมาแต่วันที่สิบเจ็ด ธันวาคมแล้วนะครับก็ผลตรวจก็เป็นลบนะครับไม่มี การติดเชื้อ
เดี๋ยวช่วงปีใหม่ผมว่ามาอีกระลอกหนึ่ง นะฮะ ผู้เดินทางพบเชื้อเจ็ดสิบ รอผลหกสิบสอง เหลือที่ยังไม่ได้เก็บตัวอย่างสิบแปด ในวันนี้ต้องให้จบสิบแปดนะฮะ ทีนี้มาผู้ค้าอาหารทะเลอันนี้ไม่ไม่ไปโดยตรงแต่ขายอาหารทะเลในตลาดเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นเนี่ย ตอนนี้ทั้งจังหวัดมีสองร้อยสามสิบราย นะฮะ เราเก็บตัวอย่างไปสี่สิบราย ไม่พบเชื้อยี่สิบเอ็ดรอผลสิบเก้า ยังไม่ได้เก็บอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบอันนี้ก็ต้องเร่ง นะไว้ใจนะ เอ่อเพราะว่าเขมรเองเนี่ยผมอยู่ชายแดนกัมพูชามาเนี่ยไม่ธรรมดาหรอกยังไงเนี่ย นะฮะแล้วมันก็ ระบบการแพทย์มันดีหรือเปล่าขนาดคุณจะรักษายังต้องมารักษาเจ้าที่ตำรวจเข้มแข็งมากตรงนั้นนะครับ
ขออนุญาตกลับมาก็เข้มแข็งเหลือเกิน รถโดยสารเหมือนกัน แล้วก็ ตรวจ